สวัสดีครับนักเรียนพบกับครูอลงกตนะครับหรือว่าครูไผ่นะครับ โอเคครับโอเค เสียงเชียร์ดังมากเลยนะครับแหมขอบคุณมากเลยนะครับอ่ะวันนี้นะครับพบกับครูไผ่นะครับแน่นอนได้เรียนวิชาคณิตศาสตร์แน่นอนครับและวันนี้นะครับเราอยู่กันที่ม.2 นะครับและเราจะได้เรียนกันในเรื่องของความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับจำนวนจริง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 นะครับ พอพูดอย่างนี้นะครับแหมนักเรียนบางคนนะครับก็ชักจะสงสัยอ้าวครูแล้วที่ผ่านมาที่ผมเรียนมาจำนวนตั้งเยอะตั้งแยะทั้งจำนวนบวกจำนวนลบจำนวนนู่นจำนวนนี้นะครับมันไม่ใช่จำนวนจริงหรอที่ผ่านมานี่มันไม่จริงทั้งนั้นเลยเหรอครับครูไม่ต้องตกใจนะครับนักเรียนที่พูดอย่างนี้นี่ไม่ได้หมายความว่า จำนวนที่นักเรียนเรียนมาแล้วเนี่ยจะไม่ใช่จำนวนจริงนะครับเพียงแต่ว่าในบทนี้นะครับนักเรียนจะได้รู้จักจำนวนจริงเนี่ยอย่างลึกซึ้งขึ้นนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ดูกันต่อไปนะครับแต่วันนี้นะครับแหมก่อนอื่นครับนักเรียนโหเมื่อคืนนี้ครูเตรียมการสอนอย่างหนักมากเลยนะครับดึกดื่นเลยนะครับเมื่อเช้าก็ตื่นสายนะครับยังไม่ได้ทานอาหารเช้าเลยนะครับเนี่ยก่อนสอนนะครับครูก็เลยแวะไปซื้อนี่ครับแวะไปซื้อขนมโตเกียวเจ้าอร่อยมาครับนักเรียนอร่อยด้วยนะครับหอมน่าทานมากเลยนะครับแล้วก็ถูกด้วยครับนักเรียนในราคาเท่าไหร่รู้ไหมครับ7ชิ้น20 บาทเท่านั้นนะครับเจ้าอื่นยังขายชิ้นละ3บาทนะครับเจ้านี้ขายในราคา7ชิ้น20 บาทนะครับเดี๋ยวครูไม่ไหวแล้วครับครูขอ จัดการโตเกียวก่อนนะครับเดี๋ยวขอใช้ตะเกียบด้วยนะครับเพื่อความสะอาดนะครับเดี๋ยว ไม่ขอรองท้องนิดนึงนะครับนักเรียนจะได้มีแรงสอนนะครับนี่ขนมโตเกียวของครูนะครับ7ชิ้น20 บาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมขอไม่ไหวแล้วครับหิวมากเลยครับนักเรียน อร่อยครับนักเรียน ร้อนๆนุ่มๆนะครับเนื้อแน่นนะครับไส้ครีมนะครับ อร่อยมากระหว่างที่ครูทานนะครับ นี่ครูมีคำถามให้นักเรียนคิดครับมานี่มาแล้วนะครับ ท้าให้คิดครับ ว่ายังไงนะครับ ติดคอครับนักเรียนครูซื้อขนมโตเกียวมาในราคา7ชิ้น20 บาทครูทานไปแล้ว1ชิ้นถามว่าครูทานขนมโตเกียวไป1ชิ้นคิดเป็นมูลค่ากี่บาทนะ ให้ตอบเป็นทศนิยมครับนักเรียนตอบเป็นทศนิยมเท่านั้นนะครับเดี๋ยวนักเรียนลองทำดูนะครับอันนี้ความรู้ม.1 นะครับนักเรียนทำได้แล้วนะครับเคยทำมาแล้วนะครับเดี๋ยวนักเรียนกด pause นะครับ กด pause สักครู่นะครับกด pause แล้วนะครับครูจะต้องหยุดพูดแบบนี้ แต่ถ้าครูยังพูดไม่หยุดนะครับแสดงว่านักเรียนกดปุ่มผิดนะครับกดไม่ถูกนะครับหาปุ่มใหม่นะครับถ้าพร้อมแล้วกด pause แล้วหาคำตอบได้แล้วกด play นะครับ ทำกันได้แล้วใช่ไหมครับนักเรียนความรู้เก่าทั้งนั้นเลยนะครับเรามาดูนะครับ ครูซื้อขนมโตเกียวมาในราคา7ชิ้น20 บาทนะครับเราก็มาเขียนให้เป็นเศษส่วนก่อนดีไหมครับ เพราะฉะนั้นราคาขนมโตเกียวต่อชิ้นก็คือ20ส่วน7บาทถูกไหมครับ20ส่วน7บาทนักเรียนก็เอา7มาหาร20ได้เลยซึ่งเรียนเคยทำมาแล้วในม.1 นะครับคำตอบออกมาเป็น 2.857142 นะครับแล้วก็857142 857142 857142 857142 คิดไปเรื่อยๆก็ยังได้857142 857142 วนไปนะครับนักเรียนชะโงกดูโอ้นี่เห็นไหมครับ857142 ยาวเฟ้ยเลยครับต่อแถวยาวเฟ้ยเลยนะครับเราก็สามารถเขียนแบบย่อๆได้ใช่ไหมครับ โดยเขียนเป็นแบบนี้นะครับ 2.857142 857142 ซ้ำบาทนะครับ ซึ่งนักเรียนเรียนมาแล้วนะครับสิ่งนี้เราเรียกว่าทศนิยมซ้ำนะครับตั้งแต่ม.1 แล้วทำกันได้แล้วสบายมากนะครับเพราะฉะนั้นครูมีคำถามครับนักเรียนเพราะฉะนั้นตอบนะครับ ครูทานไปแล้ว1คำอยู่ที่ราคา 2.857142 857142 ซ้ำบาทเท่านั้นเองนะครับโอเคครับคราวนี้ เรามาดูตัวอย่างของทศนิยมซ้ำนะครับ ลองดูนะครับมีอะไรอีกบ้างนะครับอย่างเช่น 0.66 ซ้ำนะครับก็เขียนได้แบบนี้นะครับยาวยืดไปเลยนะครับนี่ยังไม่จบนะครับนักเรียนชะโงกดูโห6ต่อแถวเต็มเลยนะครับ 0.72525 ซ้ำนะครับก็จะได้เป็น 0.7252525 นะครับโอ้ชะโงกดู 25 ยาวเฟื้อยเลยนะครับ 0.1652 652 ซ้ำนะครับก็จะได้แบบนี้นะครับโอ้โห652 ยาว สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับลบก็ได้นะครับทศนิยมซ้ำเป็นลบก็ได้นะครับ0. ลบ 0.4343 ซ้ำนะครับ43 นี่สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของทศนิยมซ้ำซึ่งนักเรียนรู้จักไปแล้วนะครับเดี๋ยวครูเขียนให้ถูกต้องนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดเขียนไม่จบนี้เขาจะอาจจะเข้าใจไขว้เขวได้นะครับนักเรียนเขียนจุดๆไปนะครับเดี๋ยวครูต้องเขียนถูกต้องด้วยนะครับเดี๋ยวมีใครมาตรวจคลิปครูและครูโดนหักคะแนนนะครับต้องเอาให้ถูกต้องตามหลักคณิตศาสตร์นะครับก็เขียนจุดๆไปก็แสดงว่ามันจะซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ คำถามต่อไปครับ นักเรียนสามารถแปลงเศษส่วนเป็นทศนิยมซ้ำได้แล้วคราวนี้ถ้าอยากแปลงทศนิยมซ้ำเช่น 0.66 ซ้ำหรือ 0.72525 ซ้ำให้อยู่ในรูปเศษส่วนจะทำยังไงดี น่าคิดนะนักเรียน เราสามารถที่จะทำเศษส่วนเป็นทศนิยมซ้ำได้แล้วแต่ถ้าจะทำทศนิยมซ้ำให้ไปเป็นเศษส่วนจะทำอย่างไรดีนักเรียนสามารถทำได้โดยใช้ความรู้ตั้งแต่ม.1 แล้วครับไม่ต้องขึ้นม.2 ก็ทำได้ลองคิดดูก่อนครับนักเรียนกด pause นะครับทำได้แล้วเดี๋ยวค่อยมากด play กันนะครับ คิดได้ไหมครับนักเรียน คิดกันได้หรือเปล่าครับถ้าบางคนยังไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะครับเราจะเขียน 0.66 ซ้ำให้อยู่ในรูปเศษส่วนทำยังไงดีนักเรียนนะครับครูกำหนดก่อนนะครับให้ตัวแปร n ใหญ่นะครับเท่ากับ 0.66 ซ้ำนะครับ ดังนั้นนะครับ n ก็จะเท่ากับเขียนกระจายออกมานะครับก็จะเป็น 0.666 ไปเรื่อยๆนะครับเขียนให้เห็นภาพก่อนนะครับ คราวนี้ทำยังไงดีนะครับครูเห็นเป็นสมการอย่างนี้ครูโอ้สบายใจแล้วครูใจชื้นแล้วนะครับเห็นเป็นสมการปุ๊บครูรู้เลยว่าครูสามารถเอาจำนวนใดก็ได้มาคูณทั้งสองข้างของสมการ สมการก็จะเป็นจริงอยู่ใช่ไหมครับเดี๋ยวครูลองเอา 10 มาคูณดูสิครับดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นนะ อ๋อลืมครับครูขอกำหนดให้เป็นสมการ A ก่อนนะครับกำหนดให้เป็นสมการ A นะครับจริงๆนักเรียนจะตั้งชื่อเป็นสมการ 1 2 ก็ได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวต่อไปครูเรียกแล้วจะสับสนนะครับก็ สับสนตัวเลขนะครับก็เอาเป็น A แล้วกันนะครับ อย่างที่ครูบอกครูจะเอา 10 มาคูณสมการ A คูณทั้งสองข้างดูซิเกิดอะไรขึ้น ต้องคูณทั้งสองข้างนะครับ ครูก็จะได้ 10n เท่ากับ 6.6666 ไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมครับ แล้วครูก็ตั้งชื่อให้เป็นสมการ B แล้วไงต่อนักเรียนสังเกตดูนะครับใครตาดีสังเกตดูตัวเลขหลังจุดทศนิยมนะครับอันนี้หลังทศนิยมเป็น 666 ไปเรื่อยๆนะครับต่อไปไม่ว่าจะจิ้มตรงไหนก็เจอแต่เลข6นะครับ ส่วนสมการ B นะครับหลังทศนิยมเป็น เหมือนกัน 666 ซ้ำไปเรื่อยๆเลยนะครับเห็นไหมครับมันเหมือนกันแล้วใช่ไหมครับถ้ามันเหมือนกันแบบนี้ถ้าครูลองเอาสมการ B ลบด้วยสมการ A มันจะลบกันจนเหลือ0ถูกไหมครับมันก็จะแบบ หายไปเลยใช่ไหมครับมันก็จะกลายเป็น0นะครับ ลองดูนะครับมันจะง่ายขึ้นแล้วนะครับ เอา b ลบ a นะครับจะได้ 10n นะครับลบ n เท่ากับ 6.666 ซ้ำไปเรื่อยๆนะครับลบด้วย 0.666 ซ้ำไปเรื่อยๆนะครับก็อย่างที่บอกนะครับหลังทศนิยมเนี่ยมันเหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นเราก็ลบกันจนเหลือ0นะครับในหลังทศนิยมนะครับก็จะได้ 9n เท่ากับ6นะครับแก้สมการออกมาก็จะได้คำตอบว่า n ก็คือ6ส่วน9นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น 0.66 ซ้ำเขียนเป็นรูปเศษส่วนได้6ส่วน9นะครับง่ายไหมครับนักเรียนแค่นี้เองนะครับม.1 ก็ทำได้แล้วนะครับไม่ต้องขึ้นม.2 ก็ได้นะครับเรียนม.1 ก็ทำได้แล้วนะครับคราวนี้เราจะเขียน 0.72525 ซ้ำให้อยู่ในรูปเศษส่วนบ้างทำยังไงนะครับอันนี้จะซับซ้อนขึ้นนะครับเราก็ให้ตัวแปร n นะครับเท่ากับ 0.72525 ซ้ำก่อนนะครับแล้วก็เขียนออกมาแบบนี้นะครับให้เป็นทศนิยมซ้ำให้เห็นเลยนะครับ n เท่ากับ 0.7252525 ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เหมือนกันตั้งชื่อให้เป็นสมการ A นะครับอ่ะคราวนี้เอาอะไรมาคูณดีนะครับเอาอะไรมาคูณดีนะครับหลักการนะครับนักเรียนดูก่อนนะครับว่า เลขนะครับมันเริ่มที่จะซ้ำนะที่ตำแหน่งไหนนะครับให้นับดูนะครับนี้ตำแหน่งที่1 2 3ยังไม่ซ้ำนะครับ725นี่ยังไม่ซ้ำเริ่มซ้ำที่ตำแหน่งที่4ใช่ไหมครับ2525ไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนเห็นว่ามันยังไม่ซ้ำเนี่ย3ตำแหน่งนะครับนักเรียนก็ลองเอา10ยกกำลัง3ไปคูณนะครับลองดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น10ยกกำลัง3ก็คือ 1,000 นะครับลองดูสิครับว่าเอา 1,000 ไปคูณได้เท่าไหร่ก็จะได้ 1,000n เท่ากับ725นะครับโทษที 725.252525 ไปเรื่อยๆเลยนะครับได้แล้วนะครับ คราวนี้กำหนดให้เป็น สมการ B นะครับ คราวนี้ต้องเอาอะไรมาคูณอีกเพื่อให้ทศนิยมนะครับทศนิยม หลังจุดเลขหลังทศนิยมเนี่ยเหมือนกันนะครับ นักเรียนเอาอะไรมาคูณ A ดีครับนักเรียนเห็นชัดๆเลยใช่ไหมครับ เอา10มาคูณนะครับถ้าเอา10มาคูณ สมการ A นะครับทศนิยมจะถอยมาเลขข้างหลังทศนิยมจะเหมือนกันเลยใช่ไหมครับจริงไหมครับนักเรียนลองดูนะครับลองดูซิ A คูณ10ก็จะได้ 10n เท่ากับ 7.252525 ไปเรื่อยๆเป็นไงครับอ้าวเลขหลังทศนิยมเหมือนกันแล้วนะครับต่อให้ยาวไปสุดโลกแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเอามาลบกันมันก็จะ กลายเป็น0นะครับมันก็จะหายไปไม่ยาวแบบนี้อีกแล้วนะครับกำหนดให้เป็นสมการ C นะครับแล้วเราก็เอาสมการ B ลบสมการ C เลยเป็นไงใช่ไหมครับ 1,000n ลบ 10n นะครับเท่ากับ 725.252525 ไปเรื่อยๆนะครับ ลบ 7.252525 ซ้ำไปเรื่อยๆนะครับซึ่งออกมาก็จะได้ 990n เท่ากับ 718 นะครับเขียนออกมาเป็นเศษส่วนก็จะได้ n เท่ากับ 718 ส่วน 990 หรือ 359 ส่วน 495 นั่นเองนะครับทำให้เป็นอย่างต่ำด้วยนะครับเห็นไหมครับง่ายดายไหมครับนักเรียนความรู้ใช้แค่ม.1 เท่านั้นเองนะครับวิธีการก็คือเอาพหูคูณของ 10 นะครับอาจจะเป็น 10 ร้อยพันหมื่นนะครับลองมาคูณดูนะครับเพื่อให้ทศนิยมข้างหลังเนี่ย มันซ้ำแบบเหมือนกันนะครับเอามาลบกันมันก็จะได้หายไปนะครับง่ายแค่นี้เองนะครับนักเรียนลองหาดูนะครับ นักเรียนได้หลักการแล้วนะครับได้ลอง เห็นหลักการแล้วลองทำดูเองนะครับครูมีมาให้5ข้อนะครับนักเรียนลองดูข้อ2ข้อ3นะครับจะเอา10 1 100 1,000 10,000 มาคูณดีนะครับลองดูนะครับส่วนข้อ4นะครับมีจำนวนเต็มด้วยก็เอาจำนวนเต็มมาพักไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอามาใส่ร่วมกับเศษส่วนได้นะครับข้อ5เป็นลบก็ไม่ต้องตกใจนะครับอัญเชิญนะครับคุณลบนะครับไปนั่งพักก่อนนะครับทำ 0.978 978 ซ้ำให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเรียนเชิญคุณลบกลับมานะครับง่ายๆแค่นี้เองนะครับลองทำเองนะครับกด pause เหมือนเดิมนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวกลับมาเล่นต่อครับ เป็นไงครับทำได้กันแล้วใช่ไหมครับ งั้นเดี๋ยวนะครับครูเฉลยพร้อมกันเลยนะครับ5ข้อนะครับเวลาเหลือน้อยแล้วนะครับนักเรียนได้ตามนี้หรือเปล่านะครับไม่ยากนะครับทำตามหลักการที่ครูได้สอนไปแล้วนะครับก็จะได้คำตอบออกมาแบบนี้นะครับเดี๋ยวนักเรียนลองทบทวนดูนะครับ นักเรียนครับ ครูมีเพื่อนอยู่จำนวนหนึ่งครับคือจำนวน12ครับ เขาเป็นจำนวนที่แสนเศร้าครับนักเรียน ทำไมล่ะครับเขาอยากเป็นทศนิยมซ้ำกับเขาบ้างนะครับเกิดมามีแต่เลข1กับเลข2นะครับไม่เห็นมีทศนิยมซ้ำแบบยาวเหมือนคนอื่นเลยนะครับอิจฉาจังเลยครับอยากเป็นทศนิยมซ้ำกับเขาบ้างทำยังไงดีครับนักเรียนโอ้โหน่าสงสารจังเลยครับเลข12ครับนักเรียนช่วยหน่อยครับทำยังไงดีครับให้เลข12เป็นทศนิยมซ้ำกับเขาบ้างนะครับนักเรียนกด pause นะครับแล้วถ้าตอบได้แล้วเดี๋ยวกด play กันนะครับ คิดได้ไหมครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับ12อยากเป็นทศนิยมซ้ำเหรอได้เลยเติมทศนิยมไปแล้วเติมเลขอะไรได้ครับ ถูกต้องครับเติมเลข0ไปได้เลยนะครับกี่ตัวก็ได้ก็ยาวไปเลยครับเห็นไหมครับสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับโอ้โหศูนย์ยาวเฟ้ยเลยครับไม่แพ้ทศนิยมซ้ำเลขอื่นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถเขียนจำนวนเต็มนะครับให้เป็น ทศนิยมซ้ำได้เหมือนกันนะครับโดยที่ให้เป็นซ้ำศูนย์แบบนี้นะครับเขียนให้ถูกต้องด้วยนะครับมีจุดๆๆนะครับตามหลักคณิตศาสตร์นะครับหรือจะเขียนเป็นสัญลักษณ์นะครับ 12.00 ซ้ำก็ได้นะครับเรียกว่าทศนิยมซ้ำศูนย์นั่นเองนะครับซึ่งนักเรียนเรียนมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเป็นไงครับจำนวน 12 ดีใจไหมครับได้เป็นทศนิยมซ้ำแล้วนะครับก็คือ 12.00 ซ้ำนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นจำนวน 12 นะครับ happy ดีใจที่สุดเลยตบมือให้นะครับได้เป็นทศนิยมซ้ำกับเขาแล้วนะครับเห็นไหมครับไม่ยากเลยมีความรู้คณิตศาสตร์แก้ได้ทุกปัญหาเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับครูสรุปนะครับทศนิยมซ้ำนะครับก็แบ่งออกเป็น2กลุ่มด้วยกันนะครับก็คือทศนิยมซ้ำศูนย์นะครับก็อย่างเช่น 0.62500 ซ้ำนะครับหรือว่า 0.200 ซ้ำนะครับและ 1.2800 ซ้ำนะครับแต่ว่าเขาไม่ค่อยเขียนซ้ำศูนย์กันครับเชยนะครับเขียนแบบธรรมดาก็พอนะครับอย่างตัวอย่างนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือทศนิยมซ้ำที่ไม่ใช่ทศนิยมซ้ำศูนย์นะครับก็อย่างเช่น 0.29797 ซ้ำนะครับ 5.3874 3874 ซ้ำนะครับแล้วก็ตัวอย่างอื่นๆนักเรียนดูได้ตามภาพเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้นะครับ ขอสรุปนะครับก็คือจำนวนที่สามารถเขียนแทนได้ด้วยทศนิยมซ้ำนะครับทั้งทศนิยมซ้ำศูนย์และทศนิยมที่ไม่ใช่ทศนิยมซ้ำศูนย์นะครับหรือเขียนเป็นเศษส่วน a ส่วน b เมื่อ a และ b เป็นจำนวนเต็มที่ไม่เท่ากับ0นะครับ เราจะเรียกว่า จำนวนตรรกยะครับมีคำใหม่มาแล้วนะครับ จำนวนเหล่านี้นะครับจำนวนที่เราเห็นมาทั้งหมดนะครับตั้งแต่แรกมานะครับเราจะเรียกกันว่าเป็นจำนวนตรรกยะนะครับนี่มีความหมายมาจากคัมภีร์คณิตศาสตร์เลยนะครับถูกต้องแน่นอนนะครับทุกถ้อยคำนะครับจำนวนตรรกยะคือจำนวนที่เขียนแทนได้ด้วยทศนิยมซ้ำหรือเศษส่วน a ส่วน b เมื่อ a และ b เป็นจำนวนเต็มที่ b ไม่เท่ากับ0นะครับนักเรียนต้องรู้จักและจำได้แล้วนะครับสำหรับจำนวนตรรกยะนะครับวันนี้เรียนอะไรกันไปบ้างครับวันนี้นะครับนักเรียนสามารถที่จะเขียนทศนิยมซ้ำให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้แล้วนะครับโดยที่เศษและส่วนเป็นจำนวนเต็มและส่วนไม่เท่ากับ0นะครับแล้วก็รู้จักจำนวนอะไรครับเมื่อสักครู่นี้บอกไปแล้วจำนวนตรรกยะนั่นเองนะครับเป็นคำใหม่ครูเขียนให้ใหญ่เลยนะครับนักเรียนจะได้จำได้นะครับจำนวนตรรกยะนะครับซึ่งความหมายครูก็ได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับ เป็นไงครับวันนี้นักเรียนก็ได้รับความรู้ใหม่นะครับเกี่ยวกับจำนวนจริงไปบ้างแล้วนะครับส่วนหนึ่งนะครับเดี๋ยวยังมีอีกหลายเรื่องเลยนะครับที่จะได้เรียนกันต่อไปนะครับแต่วันนี้ครูไม่ไหวแล้วครับหิวมากครับครูขอไปจัดการขนมโตเกียวของครูก่อนนะครับที่เหลือให้6ชิ้นให้หมดนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับนักเรียนบ๊ายบาย